สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอพามาเที่ยวชมธรรมชาติครับกับที่นี่ครับเตวแอ่วครับ ก็อยู่เส้นทางมาบ้านปางไฮนะครับ ทางหลวง สามศูนย์ศูนย์ห้า ครับจากปากทางบ้านโป่งกุ่ม เข้ามานิดเดียวครับประมาณหนึ่งประมาณไม่เกิน สอง กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็น ร้านกาแฟคาเฟ่นะครับที่มาเตวแอ่วนะครับ เตวแอ่วภาษาเหนือก็แปลว่าเดินเที่ยวนะครับ มาสัมผัสธรรมชาตินะครับ ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามครับ กับช่วงเวลาวันหยุดวันพักผ่อนที่ผ่านมาครับ วันเด็กแห่งชาติ แต่ว่าวันนี้ก็พาผู้ใหญ่มาเที่ยวนะครับ ก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับ ก็สำหรับ คาเฟ่นะครับ เตวแอ่วหรือ Take a Walk นะครับ ก็ถือว่าเป็น คาเฟ่ยอดนิยมนะครับ อีกที่หนึ่งสำหรับ ใครที่ต้องการมาเที่ยวนะครับ บ้านปางไฮนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ ก็ ก็อย่าลืมนะครับ แวะนะครับ จิบ กาแฟจิบเครื่องดื่มนะครับนะชากาแฟได้นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปยังบ้านปางไฮนะครับ ก็ถือว่าเราก็ได้สัมผัสธรรมชาติ นะครับ ตั้งแต่ ยังไม่ขึ้นดอยแล้วนะครับ ก็ กับที่นี่ครับ ถือว่า เป็นบรรยากาศที่เราสามารถเดินเที่ยวชมนะครับ ธรรมชาติอันสวยงามครับ ระหว่างทางนะครับ นี่ก็เป็น สะพานนะครับ สะพานที่เราจะต้องเดินข้ามนะครับ ลำธารไปนะครับ เขาก็จำกัดคนด้วยนะครับ ไม่เกิน ห้า คนนะครับ ต้องจำกัดน้ำหนักนะครับ <laughs> นะสำหรับ ใครที่มีน้ำหนักมากนะครับ ก็ต้องอาจจะลดจำนวนคนไปอีกนะครับ <laughs> ยกตัวอย่าง คนในคลิปนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นสะพานแขวนนะครับที่เรา สามารถที่จะเดินข้ามเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ข้าง แล้วก็มีธรรมชาตินะครับให้เราได้ สัมผัสสวยงามครับ มีสายน้ำลำธารผ่านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับปริมาณน้ำก็ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็มีน้ำสายน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีนะครับ ก็ ระหว่าง ทางที่จะไปยัง เคาน์เตอร์นะครับ ส่วนที่จำหน่ายเครื่องดื่มก็ เราสามารถที่จะเดินแวะเที่ยวชมนะครับ สัมผัสกับธรรมชาติ นะครับ ก็มีจุดสำหรับ ให้เราได้เที่ยวชมนะครับ ก็มากมายหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ก็สมกับที่เขาตั้งชื่อว่าเตวแอ่วนะครับ หรือเดินเที่ยวนะครับนะ หรือภาษาอังกฤษก็ take a walk นั่นเองนะครับ ก็เข้ามานะครับก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ ค่อนข้างกว้างนะ เนื้อที่ก็มีความกว้างนะครับ มีก็มีโซนให้นั่งเล่น นั่งพักผ่อนได้หลายจุดนะครับนะก็ระหว่างทางที่เดินเข้ามาตั้งแต่ปากทางต้นคลิปนะครับ ก็ระยะทางก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองสามร้อยเมตรได้นะครับ ก็แต่เดินแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเราได้ชมธรรมชาตินะครับ ได้อิ่มเอมใจไปด้วยนะครับนะกับธรรมชาติสีเขียวๆนะครับ ร่มรื่นสวยงาม โดยเฉพาะบรรยากาศในช่วงนี้ครับ ช่วงต้นเดือนมกราเนี่ย ถือว่าเป็นอากาศที่เริ่มหนาวเย็นเข้ามานะครับ หนาวกว่าปีที่แล้วครับ ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเข้าปี หกแปด มาเดือนมกราเนี่ย รู้สึกว่าอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ ก็ถือว่าเหมาะแก่การมาท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนุ่มสาวหรือแบบครอบครัวนะครับ ก็สำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ แล้วก็ที่นี่ครับอำเภอดอยสะเก็ดก็ถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ จุดที่น่าเช็คอินนะครับ หลายจุดเลยทีเดียวครับ กับเส้นทางส่วนใหญ่ที่เขามักนิยมมากันก็คือบ้านปางไฮนะครับ แต่ก็เราก็จะมีที่ให้เราได้แวะเที่ยวนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปยังบ้านปางไฮเนี่ยนะครับ มีคาเฟ่ มีร้านค้าต่างๆนะครับ ระหว่างสองข้างทางค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่น่าแวะนะครับ เที่ยวชมพักผ่อนก่อนนะครับนะก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่สวยงามนะครับ เป็นจุดที่มีสายน้ำลำธารไหลผ่านนะครับ ก็ดูแล้วรู้สึกสดชื่นมากครับ เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ ชื่นชอบธรรมชาติ นี่ครับ ถ้าเราได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ก็จะรู้สึกว่ามัน slow life นะครับ แล้วก็มันสดชื่นนะครับ กับการที่เราได้มาเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีจุดให้นั่งเล่นนั่งพักผ่อนเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นจุดสนามเด็กเล่นนะครับนะ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นบ้านต้นไม้นะครับ จุดที่อยู่ระหว่างลำข้างลำธารริมลำธารนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้นั่งได้พักผ่อนนะครับนะ ก็สำหรับใครที่มาแวะเที่ยวชมนะครับ ก็ต้องอุดหนุนเครื่องดื่มเขาด้วยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการได้มาเที่ยวชมนะครับ แล้วก็ได้จิบเครื่องดื่มชาเครื่องดื่มกาแฟนะครับ สดชื่นนะ ก็เอาง่ายๆก็ก็ต้องอุดหนุนเขานั่นแหละครับเนาะ เพราะว่าเรามาเที่ยวนะครับนะ ก็เป็นธรรมดานะครับ เราก็ต้องอุดหนุนครับนะ เป็น เพื่อที่ ร้านค้าเขาจะได้อยู่ต่อไปยาวๆนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น สำหรับที่จะขึ้นไปในโซนของเคาน์เตอร์นะครับที่จำหน่าย เครื่องดื่มชากาแฟนะครับจริงๆแล้วก็สามารถ ขึ้นได้สองทางนะครับผมเองก็เดินขึ้นอ้อมมาอีกทางหนึ่งนะครับส่วนที่เป็น บ้านพักโฮมสเตย์นะครับ อันนี้ก็ เป็นส่วนที่ เป็นเคาน์เตอร์นะครับจำหน่ายเครื่องดื่ม นะก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามนะครับมีความเป็น วินเทจนะครับนะมีความเป็นวินเทจแล้วก็ มีความเป็นคลาสสิกนะครับนะ ก็ถูกใจสายคอกาแฟนะครับคอคาเฟ่ที่ชอบแนวธรรมชาติแนววินเทจแนวคลาสสิกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของจุดนะครับนั่ง พักผ่อนนะครับนั่ง จิบชากาแฟนะครับในส่วนด้านบนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะมองเห็นวิวนะครับ ธรรมชาตินะครับสายน้ำลำธารเป็นน้ำตกนะครับนะ เล็กๆนะครับที่มาตาม บนยอดดอยนะครับก็จะไหลผ่านนะครับในส่วนของบริเวณ คาเฟ่ของเขานะครับก็ถือว่า มากี่ครั้งนะครับก็ สดชื่นนะครับมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับเอาง่ายๆผมเองก็มาที่นี่ หลายครั้งแล้วนะครับก็ ยังติดใจนะครับแล้วก็ยังประทับใจก็มาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่เบื่อนะครับ นะ เพราะเป็นคนที่ชื่นชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับตามคอนเซปต์ช่องครับ วันนี้ก็เป็นวัน หยุดวันเสาร์นะครับมาเป็นวัน ที่สิบเอ็ดมกราคมครับวันเด็กที่ผ่านมาก็ นักท่องเที่ยวนะครับนะก็รู้สึกว่าจะบางตาลงไปนิดนึงนะครับเข้าใจว่า พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหลายท่านก็อาจจะพาเด็กๆไปเที่ยว นะครับในเมืองเนาะไป มีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับนะ ผมเองก็ นะที่บ้านนะครับไม่ไม่มีเด็กนะครับก็เลยต้องพาคนใหญ่มาเที่ยวนะครับ <laughs> พา ผู้ใหญ่พาผู้สูงอายุมาเที่ยวพักผ่อนนะครับนะ คนคน ผู้ใหญ่นะครับคนเฒ่าก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็พาพักผ่อนมาสัมผัสธรรมชาตินี่ครับ จุดนี้ก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะมา นั่งนะครับจิบชากาแฟกันตรงนี้ครับสัมผัสธรรมชาติฟังสายน้ำอากาศเย็นๆนะครับ ได้มาสัมผัสธรรมชาตินี่กับเครื่องดื่มที่ ถูกปากนะครับที่เป็น คอกาแฟหรือว่าจะคอชาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าเราได้ จิบเครื่องดื่มที่เราชอบนะครับที่เราโปรดแล้วก็มาบวกกับสัมผัสธรรมชาติ นะครับสัมผัสอากาศแบบนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้หน่อย ก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสเข้าไปนะครับนะสำหรับ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ เตวแอ่ว หรือ Take a Walk นะครับนี่ก็เป็น ลำธารลำน้ำนะครับ นะก็ สดชื่นนะครับนะ ก็ผมเองก็ ชอบนะครับประทับใจในจุดนี้มากนี่ครับนะ พนักงานเสิร์ฟมาแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ใช่พนักงานนะครับ <laughs> ก็เป็น ลูกค้าเองนี่แหละครับนะเป็นสมาชิกในครอบครัวที่มาเที่ยวกันนะครับ นะก็วันนี้ นะมากันสี่ท่านนะครับเครื่องดื่มก็ นะ ตามที่ชอบนะครับจิบนะเครื่องดื่มชากาแฟนะครับ นะแล้วก็สัมผัสธรรมชาติกันไปด้วยนะครับ ก็มีความสุขครับนะ แต่ผมเองเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้นะครับนะต้องลงมา สัมผัส บรรยากาศนะครับสายน้ำลำธาร นะบวกกับ จิบ ชาเขียวนะครับนะของโปรดของผมเองนะครับ ไปคาเฟ่ที่ไหนนะครับก็ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดประจำอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวก็ ชอบชาเขียวนะครับกาแฟก็ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะครับก็จะดื่มในช่วงเวลาทำงานส่วนมาเที่ยวคาเฟ่ก็จะมักจะ ดื่มชาเขียวนะครับนี่ครับผู้ หลักผู้ใหญ่นะครับนะ <laughs> ก็มีความสุขนะครับกับการได้มาเที่ยวสัมผัสธรรมชาตินะครับ นะ ไม่ว่าจะวัยไหนนะครับก็ถือว่า ก็ชื่นชอบกันทั้งนั้นนะครับเรื่องของธรรมชาตินะครับมัน ทำให้จิตใจเรา เบิกบานสดชื่นแจ่มใสนะครับจิตใจมัน ผ่อนคลายนะครับนะรีแลกซ์นะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ